รวมทั้งเครื่องจักร
สวัสดีครับผมนายพิศักดิ์สุนาวันนี้จะมาสรุปสาระสำคัญเรื่อง
และก็มีประโยชน์มากมายเช่น อุตสาหกรรมการผลิตกระแสไฟฟ้าอุตสาหกรรมเรือเดินมหาสมุทรและ
วัสดุสังเคราะห์ครับ วัสดุสังเคราะห์คือวัสดุ
คมนาคมเป็นต้น
ที่ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อทดแทนสารใหม่
ประเภทน้ำมันเตาคือสารเกรดหรือ
ที่มีอยู่ตามธรรมชาติโดย
1น้ำมันเตาอย่างเบามีความเร็วต่ำ
ให้มีคุณสมบัติที่ดีกว่า
น้ำมันเตาอย่างกลางมีความเร็วปานกลาง
และเหมาะสมที่จะนำไปใช้เพื่อให้มีประโยชน์อย่าง
และน้ำมันเตาอย่างหนักมีความเร็วสูง
อื่นต่อไป
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เป็นเชื้อเพลิงที่ถูกนำมาใช้
ชนิดของวัสดุ สังเคราะห์
แทน
สามารถแบ่งออกได้ดังนี้
ก๊าซอื่นๆ โดยนำมาผสมกันกับแก๊สโซลีน
1. พลาสติกคือ สารสังเคราะห์ที่ผลิตขึ้นมา
แล้วนำไปใช้ในเครื่อง
ด้วยกรรมวิธีทางเคมี
ยนต์
เพื่
ก๊าซโซลีนแอลกอฮอล์สามารถ
อที่จะ ให้เกิดสารขึ้นมาใหม่
ผลิตขึ้นจาก
โดยมีโครงสร้างโมเลกุลที่ประกอบไปด้วยธาตุคาร์บอน
ชีวมวลและสาร
ไฮโดรเจนออกซิเจนไนโตรเจน และคลอรีน
ไฮโดรคาร์บอน
มีชื่อเรียกเคมีว่าโพลิเมอร์
ชนิดของแอลกอฮอล์แบ่งได้ออกสองชนิดคือ
พลาสติก แบ่งออกได้ 2 ประเภทคือ เทอร์โม
เอทิ
เซตติ้ง หรือพลาสติกแข็ง
ลแอลกอฮอล์
และเทอร์โมพลาสติก
2เมทิลแอลกอฮอล์
หรือพลาสติกอ่อน
ประโยชน์จาก
2. ยาง
เอทานอลใช้
เป็นวัสดุช่างที่มีความสำคัญมาก
ประโยชน์ในอุตสาหกรรม ต่างๆที่สำคัญ
เพราะเป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่นได้ดีซึ่งมีการนำมาใช้งาน
1ใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องยนต์เบนซินใช้เป็นการติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อย่างกว้างขวางโดย
ใช้เป็นสารเคมีโดยตรงใช้เป็นวัสดุในการผลิตผงผลิตอย่างอื่นเช่นของเครื่องสำอาง
ที่พบเห็นใช้ทำคือยางรถยนต์ยางเครื่องบินยางท่อยาง
อาหารและยาเป็นต้น
พื้นรองเท้า สายพาน ถุงมือ ถุงยางอนามัย
เชื้อเพลิงหรือ
ชิ้นส่วนรถยนต์และหนังสติ๊ก
ก๊าซแก๊สเชื้อเพลิงหมายถึงแก๊สทุกชนิดที่มีปฏิกิริยากับออกซิเจนแล้วเกิดการเผาไหม้
เป็นต้น
ทำให้ได้พลังงานความร้อนที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้
ยาง ที่ใช้กัน
แต่เดิมนั้นเชื้อเพลิงใช้ในการผลิตเป็นส่วนใหญ่ต่อมาเชื้อเพลิง
ปัจจุบันนั้นแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทใหญ่ๆคือ ยางตามธรรมชาติ
แก๊สได้ถูกนำมาใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมเครื่องยนต์ต่างๆมากขึ้น
และยางสังเคราะห์หรือยางเทียม 3. วัตถุประสาน คือ
เชื้อเพลิงแก๊สส่วนใหญ่เป็นสารประกอบของไฮโดรคาร์บอน
วัสดุ ที่ใช้ประสาน วัสดุ
เชื้อเพลิงก๊าซที่ใช้ในปัจจุบันคือ
หรือวัตถุต่างๆให้ยึดติดกันแน่น
ก๊าซธรรมชาติ มีสี่องค์ประกอบคือ
ตั้งแต่2 ชั้น 2 ชิ้นขึ้นไป
ก๊าซมีเทน
โดยใช้แรงประสานยึดเกาะ
ก๊าซมีเทน ก๊าซ
ให้ติดแน่นกับผิว
โพรเพน บิวเทน
งาน วัสดุประสานแบ่งออกได้
ก๊าซชีวภาพ
2 ประเภทคือวัสดุประสานธรรมชาติ
คือเป็นก๊าซที่ได้จากการหมักย่อย
และวัสดุสังเคราะห์
สลายของมูลสัตว์และเศษพืชต่างๆ เช่น
4. แก้ว
ผักตบชวา
วัตถุที่ใช้ทำแก้วคือ ทรายแก้ว
แป้งมัน ฟางข้าว
ทรายคอวอร์ต
ขี้วัวขี้ควาย และมูลสัตว์ต่างๆเป็นต้น
หินปูน โคโลไมต์
ในปัจจุบันได้มีการส่งเสริมการทำแก๊สชีวภาพนำมาใช้ในครอบครัวตามเพราะว่าวัตถุดิบหาง่ายราคาถูก
โซดาไฟและ นำไปหลอมที่อุณหภูมิ
นอกจากนี้กากที่ได้จากการหมักแอลกอฮอล์
1,200 ถึง 1,500 องศา
ยังไปทำปุ๋ยหมักได้
ถ้าต้องการเติมโลหะ ออกไซด์เพื่อให้ได้สีตามที่ต้องการ
ประโยชน์ของก๊าซชีวภาพ
นอกจากนี้ประโยชน์ของแก้ว เช่น
ประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อม
ทำแว่นตา
คือการนำมูลสัตว์ไปหมักในสภาพ
หลอดไฟกระจก หน้าต่างเฟอร์นิเจอร์
และอากาศ ในบ่อก๊าซชีวภาพ
เครื่องตกแต่งภายในบ้าน ถ้วยแก้วและขวดน้ำเป็นต้น
มูลสัตว์ที่นำมาหมักจะถูกย่อยสลายทำให้ปุ๋ยและไข่แมลงอาหารที่อยู่ในมูลสัตว์ทำให้
5. เซรามิก เป็นวัสดุที่ผลิตขึ้นจากดินเหนียวและ
ถูกสลายไปในขณะที่มีการหมัก
วัสดุอื่นๆหรือเป็นเครื่องปั้นดินเผา
จะทำให้ลดมลภาวะ
ที่มนุษย์คิดค้นสร้างขึ้นมาเพื่
การระบาดของ แมลงและกลิ่นได้
อประโยชน์ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น ถ้วย ชาม กระถาง และโอ่ง เป็นต้น โดยมีวัสดุที่เป็นโลหะและอโลหะเป็นส่วนประกอบ
วัสดุหล่อลื่น สารหล่อลื่นหมายถึง
เช่น
สารหรือวัสดุที่ใช้ในการหล่อลื่นชิ้นส่วนเครื่องจักรกลโดยอาจจะอยู่ในรูปของแข็งเหลว
หิน เคี้ยว หนุมาน อะลูมินา
และก๊าซ
แร่ทัน
การหล่อลื่นคือการหล่อสารที่มีความต้านทานต่อการ
แมกนีไซต์และดินเหนียวเป็นต้น นำมาบดให้ละเอียดผสมน้ำ
เหนียวต่ำ แทรกเข้าไปอยู่ในระหว่างจุดสัมผัสเพื่อป้องกันการ
ปั้นให้เป็นรูปต่างๆ แล้วนำไปผึ่งตากแดดให้แห้ง
ผุพังของจุดสัมผัสภายใน
จากนั้นนำไปอบ
ชนิดของสารหล่อลื่น
ให้ ได้อุณหภูมิ
แบ่งตามวัตถุได้สามชนิดได้แก่
ตามที่ต้องการเพิ่มความสวยงามให้กับชิ้นงาน
สารหล่อลื่นชนิดเหลวเช่น น้ำมันเครื่อง
สีเป็นวัสดุที่สำคัญ
น้ำมันพืช
มาก
2. สารหล่อลื่นชนิดกึ่งเหลวเช่นเจลาติน
ซึ่งจะนิยมนำไปใช้ในงานอุตสาหกรรมแทบหลายชนิดเหมือนกัน
3. สารหล่อลื่นชนิดแข็งเช่น
โดยสีมีองค์ประกอบสำคัญ
ผง สบู่
คือ
และผง
กาว ผงสี
โม
ตัวทำละลาย
ลิบดีนัม
และสารเพิ่มเติม ครับ